สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมบ้านนาอุดมหมู่ 6ตำบลนาเลียงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ พี่เสือบอกในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ว่า ตำบลนาเรียงนะฮะบอกลุงไปรอเรือจริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่รอเรือนะฮะ
รออะไร
นาเลียงเป็นลอลิงนะครับผมนะฮะ เราก็จะเห็นนี่นะครับผมไม่ใช่ป้ายหาเสียงสสนะฮะธงนะผม <laughs> จะมีธงชาตินะฮะแล้วก็ธง ทางศาสนานะฮะประดับสองข้างทางนะครับผมนะฮะ วัดชื่อวัดแจ้ง แสงอรุณ บ้านนาอุดมนะครับผม
นี่ไงเขาปักธงไปจากนี่เลยนะคะ
โอ้
โอ้มีธงสวย
นี่ไงธงแบบนี้เราไม่เคยเห็นนานแล้วนะฮะ ธงงานวัดที่เป็นสีสีแบบสามเหลี่ยมนะ FC ดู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 โอ้ อ้าวมีป้ายด้วยโอ้โหป้ายสวยน่ารักเชียวนะฮะ
มีลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
ชาวบ้านนาอุดมยินดีต้อนรับเจ๊นกน้อย หมายถึงป้านกน้อยหรือว่าแม่นกนั่นเองนะผม ลุงพลป้าแตนพร้อมคณะผ้าป่านะฮะด้วยความยินดียิ่งนะณวัด
นี่นะคะ
แจ้งแสงอรุณนี่นะผม
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะหน้าบ้าน
30 เมษายนนะฮะ
ดูไปก่อนนะคะ FC
เห็นไหมเห็นไหมเห็นธงที่เป็นสามเหลี่ยมไหมอันนี้ก็เป็นงาน handmade นะฮะเขาไม่ได้ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะครับ
ธงสวย
นี่เห็นไหม นี่นะชาวบ้านน่าจะทำเองนะทุกคนนะครับโอ้ดีจังเลยนะฮะ ว้าว
ถึงหน้าบ้านแม่นกแล้ว
ไหนบ้านแม่นกอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าไหน
ตรงเด็กเลยเด็กไปนิดหนึ่ง เด็กมาต้อนรับเหรอ
<laughs> มีน้องๆนะฮะ อยู่ในซอยนะครับผม
นี่ไงบ้านแม่นกถึงแล้ว น่าจะออกไปวัดแล้วนะคะไม่มีใครอยู่ใช่ค่ะ
นี่เหรอ อ๋อ
แม่ออกไปวัดแล้วนะคะหนูไม่มีคนอยู่นะคะ
อันนี้คือบ้านแม่นกนะฮะบ้านหลังเดิมเนาะนะครับผม นี่นะฮะเราเข้ามานะฮะ ที่หน้าวัดแล้วนะครับ ในการทำบุญทอดพระป่าในครั้งนี้นะฮะเพื่อหาเงินในการสร้าง กำแพงวัดนั่นเองนะจะสังเกตเห็นว่า
รถพ่อฟื้นจอดอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
นะวัดยังไม่มีกำแพงนะฮะยังไม่มีรั้วเลยนะฮะ
นี่
นี่นะครับ
รถพ่อฟื้น
วัดแจ้งแสงอรุณนี่นะฮะ แล้วก็เห็นรถเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะฮะ จอดอยู่นะฮะรถของหมวดฟื้นนะฮะรถของ นะโอ้นะฮะรถของชิดปากแปรนะฮะรถของ พี่อนุวัฒน์นะครับผม
จอดข้างๆเปียนวัดเลย
นู่นนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะฮะแม่นกอยู่นี่นี่เองนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับแม่ นะฮะแม่บอกว่าลงมาได้แล้ว <laughs> นะฮะเราจะมาจอดรถก่อนนะฮะคุณลุงยังมาไม่ถึงนะฮะคุณลุงไปกกอกก่อนนะทุกคนนะฮะเมื่อกี้ดูในคลิปช่องมนโอมไปตัดผมมาใหม่ด้วยนะฮะอย่างหล่อเลยนะครับ ไปทุกคนลงรถกันไปกินไปกินหิวแล้วนะฮะ ออกเดินทางนะฮะจาก ที่ นาลุงพลนะฮะตอน บ่าย 3เนาะนะครับผมนะตอนนี้ก็นะ5 โมงนะฮะ กว่าๆนะครับ โอ้ ทุกคนมีต้นคูณนะกำลังออกดอกสวยงามมากเลยโอ้แล้วก็ต้นโพใหญ่นะฮะ เราไม่ได้เห็นต้นโพใหญ่ๆตามวัดแบบนี้นานแล้วนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้วัด นะบางที่นะหลายที่เนี่ยเขาจะตัดต้นโพทิ้งนะฮะ ที่หมู่บ้านที่พี่เสืออยู่ก็เหมือนกันนะครับใหญ่กว่านี้อีกนะหลายเท่านะเมื่อก่อนนะฮะ เขาก็ตัดทิ้งนะไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ โอ้โหนี่ก็ต้น หางนกยูงนะ สวยมากนะดอกสีแดงบานสะพรั่งเลยนะครับ ป๊าด มะม่วงเบาใช่ไหมเนี่ย โอ้ลูกเต็มต้นเลยทุกคนดู ไม่ใช่มะม่วงเบานะน่าจะเป็นมะม่วงป่านะทุกคน เอ๊ะหรือว่ามะม่วงเบานะพี่เสือก็ไม่ค่อยรู้จักพันธุ์มะม่วงเท่าไหร่นะฮะ โอ้ลูกดกมากยิ่งข้างบนยิ่งดกทุกคนดู ป๊าด โอ้มีมะม่วงอะไรอีก โอ้วันนี้นะฮะเต็มไปด้วยต้นมะม่วงนะฮะมีต้นนี้ด้วยนี่ต้นลำไยนะฮะ โอ้ นู่นนะฮะ ใกล้จะสุกแล้วนะครับเริ่มเหลืองๆส้มๆแล้วนะฮะ นี่นะครับทุกคนดูนะฮะ รั้ววัดเห็นไหมฮะ ยังเป็นรั้วลวดธรรมดาธรรมดาแล้วก็เก่าเลยด้วยนะฮะ นี่นะสภาพของรั้ววัดนะทุกคน อย่าลืมนะฮะ ร่วมบุญกันนะครับ FC ที่รักทุกท่านนะ FC พอต่อทั่วโลกนะครับ นะโอนเงินเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงนะฮะ ธนาคารกรุงไทยนะครับผม 4211255223 นะพี่เสือจำ เลขที่บัญชีวัดได้แม่นเลยเพราะว่าบอก FC ในทุกคลิป ในทุกไลฟ์สดนะโอ้ตรงนี้ก็เป็นบ้านท่านผู้ใหญ่นะฮะ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะฮะประภาสบัวทองจันทร์นะฮะบ้านนาอุดมหมู่ 6นะครับผม บ้านท่านผู้ใหญ่ก็อยู่ติดรั้ววัดเลยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ เห็นบ้านผู้ใหญ่อยู่พอดี
อ๋อ มาก่อนเลยเนาะ
มารอลุง
ลุงพลไปกกอกใช่ไหม
ลุงไปกกอก
เห็นอยู่
เห็นลงคลิปอยู่เนาะ
ใช่เห็นลงคลิปอยู่
ครับ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะมันเป็นศูนย์โรงเรียนเก่าถ้ามีคนมีเต็นท์เขาสะอาดนะมีห้องน้ำเขาเคลียร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ อ๋อเขาเตรียมพื้นที่ไว้ตรงนู้นแล้ว
เตรียมพื้นที่ว่าใครจะกางเต็นท์ตรงนู้นก็ห้องน้ำ มีที่เยอะอยู่ตรงนู้นก็ได้ใช่ไหมเขามาหลายคนมาไม่รู้นะ
อ๋อ ครับ ก็น่าจะประมาณ20อยู่นะ
เนี่ยเขาเตรียมเต็นท์เนี่ยเตรียมที่ตรงนั้น เขากวาดอะไรถูให้สะอาด
นะฮะเนื่องจากว่าคืนนี้เราจะมานอน
มีห้องน้ำ อ่า
นะที่วัดนะฮะแล้วก็ลุงจะนำพวกเราสวดมนต์ด้วยนะครับผม ก็เลยต้องมีการเดินทางมาล่วงหน้านั่นเองนะครับ หรือว่าจะนอนบนนู้นได้ไหม บนศาลา
ได้
เนาะ
ได้
นอนบนศาลาก็ได้ เดี๋ยวพี่เสือจะพา FC ไปดูบนศาลานะเขามีการตกแต่งนะครับสวยงามมากนะ น่าจะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตุงนะฮะ หรือว่าโมบายนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะน่าจะเรียกโมบายนะฮะ ไม่แน่ใจว่าภาษา ไทยหรือว่า ในแต่ละภูมิภาคนะเขาจะเรียกอะไรเนาะนะครับผม นะแต่มันสวยมากเลยนะนี่ทุกคนดูนะครับ สวยมากนะครับ นะที่สุรินทร์บ้านพี่เสือนะไม่มีการทำแบบนี้นะทุกคนนะครับ
เป็นไงครับ
สวยงามมากเลยนะครับ
สวยงามมากเลยนะครับ
ฝีมือชาวบ้านเนาะ
ครับฝีมือชาวบ้านเลยครับ
โอ้นี่นะทุกคนโอ้สวยจริงๆนะฮะ
เตรียมก็ว่าต้อนรับ
นอนได้นะ
ป้าแตนลุงพลเลย
ใช่ค่ะทีมงานลุงพล
งามมากเลยนะ
ลุงพลกำลังตามมา
ฝีมือจริงๆนะฮะ
ว่าจะต้อนรับคนในสมเกียรติเลยฮะ
ลุงพลกำลังตาม
ครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ไม่กี้เสือมากับใครลูก
มากับยายครับ
แล้วไปไหนยายสมร
กินข้าวอยู่ครับ
อ๋อ
นี่นะทุกคนดูนะสวยมากเลยนะครับ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะทุกคนหิวหิวหิวนะยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันนะครับสวัสดีครับ